ธรรมบทภาค 8 ตัณหาวรรควรรณนาเรื่องท้าวสักกะเทวราชข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภท้าวสักกะเทวราชตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าสัพพทานังเป็นต้น ปัญหาสี่ข้อของเทวดาความพิสดารว่าในสมัยหนึ่งเทพดาในดาวดึงส์สเทวโลกประชุมกันแล้วตั้งปัญหาขึ้นสี่ข้อว่าบรรดาทานทั้งหลายทานชนิดไหนหนอแลบัณฑิตกล่าวว่าเยี่ยม บรรดารสทั้งหลายรสชนิดไหนบัณฑิตกล่าวว่ายอด บรรดาความยินดีทั้งหลายความยินดีชนิดไหนบัณฑิตกล่าวว่าเลิศ ความสิ้นไปแห่งตัณหาแลบัณฑิตกล่าวว่าประเสริฐที่สุดเพราะเหตุไร แม้เทพดาองค์หนึ่งก็มิสามารถจะวินิจฉัยปัญหาเหล่านั้นได้ ก็เทพดาองค์หนึ่งถามกะเทพดาองค์หนึ่ง แม้เทพดาองค์นั้นก็ถามเทพดาองค์อื่นอีกก็เทพดาทั้งหลายถามกันและกันอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ได้ท่องเที่ยวไปในหมื่นจักรวาลถึง12 ปี เทวดาพากันไปถามปัญหาท้าวมหาราชทั้งสี่ เทพดาในหมื่นจักรวาลไม่เห็นเนื้อความแห่งปัญหาโดยการแม้มีประมาณเท่านี้ประชุมกันแล้วไปยังสำนักของท้าวมหาราชทั้งสี่เมื่อท้าวมหาราชกล่าวว่า พ่อทั้งหลายทำไม จึงมีเทพสันนิบาตกันใหญ่จึงกล่าวว่าพวกผมตั้งปัญหาขึ้นสี่ข้อแล้วเมื่อไม่สามารถจะวินิจฉัยได้จึงมายังสำนักของท่าน เมื่อท้าวมหาราชกล่าวว่าชื่อปัญหาอะไรกันพ่อ จึงบอกเนื้อความนั้นว่าพวกผมไม่สามารถวินิจฉัยปัญหาเหล่านี้ได้คือ บรรดาทานรสความยินดีทานรสและความยินดีชนิดไหนหนอแลประเสริฐที่สุด ความสิ้นไปแห่งตัณหาเทียวประเสริฐสุดเพราะเหตุไร จึงมาหา ท้าวมหาราชทั้งสี่กล่าวว่าพ่อทั้งหลายแม้พวกเราก็หารู้เนื้อความแห่งปัญหาเหล่านี้ไม่ แต่พระราชาของพวกเราทรงดำริอรรถที่ชนตั้งพันคิดแล้วย่อมทรงทราบโดยขณะเดียวเท่านั้น พระองค์ประเสริฐวิเศษกว่าพวกเราทั้งหลายทั้งทางปัญญาและทางบุญพวกเราจงไปยังสำนักของพระองค์เถิด แล้วพาหมู่เทพดานั้นนั่นแล ไปยังสำนักของท้าวสักกะเทวราชถึงเมื่อท้าวสักกะเทวราชนั้นตรัสว่า พ่อทั้งหลายทำไม จึงมีเทพสันนิบาตกันใหญ่ ก็กราบทูลเนื้อความนั้น ท้าวสักกะทรงพาพวกเทวดาไปเฝ้าพระศาสดา ท้าวสักกะตรัสว่าพ่อทั้งหลายคนอื่นย่อมไม่สามารถรู้เนื้อความแห่งปัญหาเหล่านี้ได้ ปัญหาเหล่านั้นเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า แล้วตรัสถามว่า ก็เดี๋ยวนี้พระศาสดาประทับอยู่ณที่ไหน ทรงสดับว่า ในพระเชตวันวิหารจึงตรัสว่าพวกเธอมาเถิดพวกเราจะไปสำนักของพระองค์ ทรงพร้อมด้วยหมู่เทวดาให้พระเชตวันทั้งสิ้นสว่างไสวในส่วนแห่งราตรีเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมแล้วประทับยืนอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง เมื่อพระศาสดาตรัสว่ามหาบพิตรทำไมพระองค์จึงเสด็จมาพร้อมกับหมู่เทพดามากมาย จึงกราบทูลว่าพระเจ้าข้าหมู่เทพดาพากันตั้งปัญหาชื่อเหล่านี้ คนอื่นที่ชื่อว่าสามารถรู้เนื้อความแห่งปัญหาเหล่านี้ได้หามีไม่ขอพระองค์ได้ทรงประกาศเนื้อความแห่งปัญหาเหล่านี้แก่พวกข้าพระองค์เถิด พระศาสดาทรงแก้ปัญหา พระศาสดาตรัสว่า ดีละมหาบพิตรอาตมาภาพบำเพ็ญบารมี30ทัศบริจาคมหาบริจาคแทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณแล้ว ก็เพื่อตัดความสงสัยของชนผู้เช่นพระองค์เนี่ยแหละ ขอพระองค์จงทรงสดับปัญหาที่พระองค์ถามแล้วเถิด บรรดาทานทุกชนิด ธรรมทานเป็นเยี่ยม บรรดารสทุกชนิด รสแห่งพระธรรมเป็นยอด บรรดาความยินดีทุกชนิด ความยินดีในธรรมประเสริฐ ส่วนความสิ้นไปแห่งตัณหาประเสริฐที่สุดแท้ เพราะความเป็นเหตุให้สัตว์บรรลุพระอรหันต์ ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า ธรรมทานย่อมชนะทานทั้งปวง รสแห่งธรรมย่อมชนะรสทั้งปวง ความยินดีในธรรมย่อมชนะความยินดีทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหาย่อมชนะทุกข์ทั้งปวง แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสัพพทานังเป็นต้นความว่าก็ถ้าบุคคลพึงถวายไตรจีวรเช่นกับใบตองอ่อนแด่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระขีณาสพทั้งหลายผู้นั่งติดติดกันในห้องจักรวาลตลอดถึงพรหมโลก การอนุโมทนาเทียวที่พระพุทธเจ้าเป็นต้นทรงทำด้วยพระคาถาสี่บาทในสมาคมนั้นประเสริฐ ก็ทานนั้นหามีค่าถึงเสี้ยวที่16แห่งพระคาถานั้นไม่ การแสดงที่ดีการกล่าวสอนที่ดีการสดับที่ดีซึ่งธรรมเป็นของใหญ่ด้วยประการฉะนี้ อันหนึ่งบุคคลใดให้ทำการฟังธรรมอานิสงส์เป็นอันมากก็ย่อมมีแก่บุคคลนั้นแท้ ธรรมทานนั่นแหละที่พระพุทธเจ้าเป็นต้นให้เป็นไปแล้วแม้ด้วยอำนาจอนุโมทนา โดยที่สุดด้วยพระคาถาสี่บาทประเสริฐที่สุดกว่าทานที่ทายกบรรจุบาตรให้เต็มด้วยบิณฑบาตอันประณีตแล้วถวายแก่บริษัทเห็นปานนั้นนั่นแหละบ้าง กว่าเภสัชทานที่ทายกบรรจุบาตรให้เต็มด้วยเนยใสและน้ำมันเป็นต้นแล้วถวายบ้าง กว่าเสนาสนทานที่ทายกให้สร้างวิหารเช่นกับมหาวิหารและปราสาทเช่นกับโลหะปราสาทตั้งหลายแสนแล้วถวายบ้าง กว่าการบริจาคที่อนาถปิณฑิกะเศรษฐีเป็นต้นปารภวิหารทั้งหลายแล้วทำบ้าง เพราะเหตุไรเพราะว่าชนทั้งหลายเมื่อจะทำบุญเห็นปานนั้นต่อฟังธรรมแล้วเท่านั้นจึงทำได้ ไม่ได้ฟังก็หาทำได้ไม่ ก็ถ้าว่าสัตว์เหล่านี้ไม่พึงฟังธรรมไซ เขาก็ไม่พึงถวายข้าวยาคูประมาณกระบวยหนึ่งบ้างพัดประมาณทัพพีหนึ่งบ้างเพราะเหตุนี้ธรรมทานนั่นแหละจึงประเสริฐที่สุดกว่าทานทุกชนิด อีกอย่างหนึ่งเว้นพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าเสียแม้สาวกทั้งหลายมีพระสารีบุตรเป็นต้นผู้ประกอบด้วยปัญญาซึ่งสามารถนับหยาดน้ำได้ ในเมื่อฝนตกตลอดกัปทั้งสิ้นก็ยังไม่สามารถจะบรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้นโดยธรรมดาของตนได้ ต่อฟังธรรมที่พระอัสสชิเถระเป็นต้นแสดงแล้วจึงทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล และทำให้แจ้งซึ่งสาวกบารมีญาณ ด้วยพระธรรมเทศนาของพระศาสดา เพราะเหตุแม้นี้มหาบพิตรธรรมทานนั่นแหละจึงประเสริฐที่สุด เพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติ อันหนึ่งรสมีรสเกิดแต่ลำต้นเป็นต้นทุกชนิดโดยส่วนสูงแม้รสแห่งสุธาโภชนะของเทพดาทั้งหลายย่อมเป็นปัจจัยแห่งการยังสัตว์ให้ตกไปในสังสารวัฏ แล้วเสวยทุกข์โดยแท้ ส่วนพระธรรมรสกล่าวคือโพธิปักขิยธรรม37ประการและกล่าวคือโลกุตตรธรรม9ประการนี้แหละประเสริฐกว่ารสทั้งปวง เพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าสัพพรสังธัมมรโสชินาติ อันหนึ่งแม้ความยินดีในบุตรความยินดีในธิดาความยินดีในทรัพย์ความยินดีในสตรีและความยินดีมีประเภทมิใช่อย่างเดียวอันต่างด้วยความยินดีในการฟ้อนการขับการประโคนเป็นต้นย่อมเป็นปัจจัยแห่งการยังสัตว์ให้ตกไปในสังสารวัฏแล้วเสวยทุกข์โดยแท้ ส่วนความอิ่มใจซึ่งเกิดขึ้นณภายในของผู้แสดงก็ดีผู้ฟังก็ดีผู้กล่าวสอนก็ดีซึ่งธรรมย่อมให้เกิดความเบิกบานใจให้น้ำตาไหลให้เกิดขนชูชันความอิ่มใจนั้นย่อมทำที่สุดแห่งสังสารวัฏมีพระอรหันต์เป็นปริโยสาร ความยินดีในธรรมเห็นปานนี้แหละประเสริฐกว่าความยินดีทั้งปวงเพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าสัพพรติงธรรมรติชินาติ ส่วนความสิ้นไปแห่งตัณหาคือพระอรหันต์ซึ่งเกิดขึ้นในที่สุดแห่งความสิ้นไปแห่งตัณหาพระอรหันต์นั้นประเสริฐกว่าทุกอย่างแท้เพราะครอบงำวัฏทุกข์แม้ทั้งสิ้น เพราะเหตุนั้นพระศาสดาจึงตรัสว่าตัณหักขโยสัพพทุกขังชินาติ เมื่อพระศาสดาตรัสเนื้อความแห่งพระคาถานี้ด้วยประการฉนี้อยู่นั่นแลธรรมาภิสมัยได้มีแก่สัตว์ 84,000 แล้ว แม้ท้าวสักกะทรงสดับธรรมกถาของพระศาสดาถวายบังคมพระศาสดาแล้วทูลว่าพระเจ้าข้าเพื่อประโยชน์อะไรพระองค์จึงไม่รับสั่งให้ส่วนบุญแก่พวกข้าพระองค์ในธรรมทานอันชื่อว่าเยี่ยมอย่างนี้ จำเดิมแต่นี้ไป ขอพระองค์ได้โปรดตรัสบอกแก่ภิกษุสงฆ์แล้วรับสั่งให้ส่วนบุญแก่พวกข้าพระองค์เถิดพระเจ้าข้า พระศาสดาทรงสดับคำของท้าวเธอแล้ว รับสั่งให้ภิกษุสงฆ์ประชุมกันแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเธอทำการฟังธรรมใหญ่ก็ดี การฟังธรรมตามปกติก็ดี กล่าวอุปนิสินนกถาก็ดี โดยที่สุดแม้การอนุโมทนาแล้วพึงให้ส่วนบุญแก่สัตว์ทั้งปวง เรื่องท้าวสักกเทวราชจบ